สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้มาอัปเดตกองถ่ายละครเรื่อง Live Long and Prosper กันค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ถ้าเรียกสั้นๆก็เรียกว่าเรื่องปลาเค็มบินก็ได้ค่ะ <laughs> จริงๆ เอาง่ายๆนะคะ เรื่องนี้ได้พระเอกก็คือคุณหวังเฮ่อตี้นั่นเอง แล้วก็นางเอกก็คือคุณหลี่ซินนะคะ ทีนี้พอภาพถ่ายที่ออกมาจากกองถ่ายเนาะอัปเดตกันมาเรื่อยๆเนี่ย ก็ถือได้ว่าเรื่องนี้มีครบทุกรสแน่นอน เพราะว่าในชุดที่นักแสดงหลายๆท่านเนาะเลือดอาบตัวก็มีมาให้ปรากฏให้พวกเราเห็นบนเว็บปอเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ พระเอกกับนางเอกนั้นก็โอ้ยเครื่องแต่งตัวดีงามมากเลยในสำหรับนางเอกนะแอดวานคิดว่าหลี่ซินสวยมากเลยค่ะในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็สีที่ใช้เป็นสีแบบพาสเทลทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นสีแบบเทพธิดานางฟ้าเขาใส่กันนะเพื่อนๆ ส่วนสำหรับนะคะดีแลนหวังของพวกเรานั้นเขาหล่อเกินเสื้อผ้านะคะ เพราะว่าเหมือนจะได้รับคือในเรื่องนี้ก็เหมือนกับแบบเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งเนาะในตอนที่ได้เกิดในชาติใหม่ขึ้นมานะคะ เรื่องนี้เป็นแนวเซียนเสียทีนี้มันก็มาเป็นเหมือนกับผู้ที่เขาเรียกว่าผู้ที่เริ่มบำเพ็ญใหม่ แต่ว่าก็ขี้เกียจเออ <laughs> เป็นผู้ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าจะไม่ค่อยหล่อเหลาสักเท่าไหร่ในช่วงแรก แต่ว่าเสื้อผ้าไม่สามารถทำอะไรได้กับดีแลนหวัง เพราะว่าดีแลนหวังนั้นหล่อนะคะ หล่อเกินเกินเบอร์ หล่อเกินเสื้อผ้าไปเยอะเลยนะคะก็ในช่วงแรกที่มีประกาศรายชื่อนักแสดงก็จะมีปัญหาบนโลกอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะ เพราะว่าอย่างคุณดีแลนหวังนั้นเขาอายุประมาณ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเอง แต่ว่าคุณหลี่ซินนะคะ ก็อายุประมาณ สามสิบสี่ ปี ถ้าดูตัวเลขอะไรเงี้ย ถ้าดูตัวเลขก็สามารถจะทะเลาะกันได้อยู่แล้ว เอ๊ะ ทำไมต้องให้ดีแลนหวังมาแสดงคู่กับแบบดาราที่แบบอายุเยอะด้วยอะไรประมาณนี้มีช่องว่างระหว่างวัยเยอะแต่ถ้าเพื่อนๆดูหน้าก่อน ดูหน้า เออ ให้ดูหน้าก่อนนะคะ ทรัพยากรนะคะ ความสวยงาม ความอ่อนละมุนของคุณหลี่ซินนั้นก็คือแบบบอกแล้ว เธอดูเหมือนผู้หญิงสาวอายุ ยี่สิบ ปีประมาณนั้น แล้วก็ตัวจริงของเธอก็ได้รับการ confirm จากเหล่าบรรดาผู้ที่พบเห็นว่า โอ้โหค่ะ ผิวเธอ เรียกได้ว่าขาวจั๊วกระจ่างใสเลยนะคะ ดูไม่ออกว่าอายุ สามสิบ ขึ้นไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็เป็นดาราสาวที่ไปไหนมาไหน ถ้าไม่ได้ออกงานอีเวนต์เธอจะแต่งหน้าบางเบามากนะคะ เหมือนกับแบบโชว์ผิวของเธอเต็มที่เลยเช่นเดียวกัน เป็นคนที่ปล่อยหน้าแบบที่ไม่ต้องแต่งก็รอดนะคะ สำหรับคุณหลี่ซิน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดมาก แล้วก็ที่สำคัญหลี่ซินเป็นคนที่โชคดีมากนะคะ ซีรีส์เรื่องไหนของเธอไม่มีค้างสต็อกเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการได้ร่วมงานกับหลี่ซินเนี่ยเป็นอะไรที่เออแสดงมาเหอะ คุณแสดงทักษะการแสดงของคุณให้เต็มที่ เพราะว่าได้ on air แน่นอนแล้วก็เร็วด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องมาให้มีเรื่องทะเลาะกันต่อไปในเรื่องของอะไรนะ ในเรื่องของความรักหรือว่าต่อเรืออะไรเงี้ย เพราะไม่มีแน่นอนนะคะ พวกเขานับถือกันแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่แล้วในการทำงานร่วมกัน ถึงแม้ว่าจะรับบทเป็นพระเอกนางเอกซึ่งมีใจให้กันก็ตามนะคะ เห็นไหมล่ะ เซฟได้ตั้งหลายเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าตั้งประเด็นอะไรที่ ที่แบบมาตำหนิติเตียนมากมายนักนะคะ คนเราทุกคนมีวันนี้แหละวันที่ต้องไต่เต้ากันทุกคน แล้วก็การที่วนๆมาเจอกันในวงการบันเทิงมันก็แบบนี้แหละเพื่อนๆ วงการมันจะไปไหนล่ะ เออดาราทุกท่านนะคะ ดาราเอ่อหมายถึงดาราหนุ่มๆใหม่ๆเนี่ยก็ได้คู่กับรุ่นพี่บ้างอะไรบ้าง ก็ถือได้ว่าได้ประสบการณ์ที่ดีด้วยนะคะ การทำงานวิธีการทำงานอะไรต่างๆก็จากที่รูปภาพต่างๆที่เราเห็นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเอ่อรูปร่างหน้าตานะคะ เหมือนเทพธิดาเลยสำหรับหลี่ซิน แล้วก็ชุดขาวบ้างชุดชมพูกลีบบัวนะคะ ก็สวยมากๆ ชมพูกลีบบัวเป็นสีที่ไม่ใช่ทุกคนจะใส่ได้สวยนะเพื่อนๆ <laughs> มันเป็นสีที่จะต้องผิวดีจริงๆ ถึงจะใส่แล้วดูดีนะคะ แล้วก็สีขาวแน่นอนว่า ทุกคนใส่ได้ในชุดของเทพธิดาใช่ไหมคะ เรื่องนี้ทางด้านของหลี่ซินก็ใส่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวละครท่านอื่นๆ คุณจางหย่าฉินเองนะคะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจมาก บทเธอนั้นนะคะ จะเป็นมันจะมีช่วงที่น่าสงสารด้วย แล้วก็มีช่วงที่สวยด้วย แล้วก็ได้เห็นภาพที่เธอมีแต่งตรงที่เป็นแบบเออหน้าตาน่าเกลียดอะไรเงี้ย หน้าตอนเสียโฉมอะไรก็มีด้วย ก็ดูน่ากลัว คำว่าหน้าเสียโฉมคือหน้าในลักษณะที่ที่มีโดนพลังมารโดนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีเส้นเส้นเส้นปรากฏอยู่บนใบหน้าเป็นแผลเป็นอะไรเงี้ยทีนี้เขาก็มีการพูดถึงเนาะเปรียบเทียบชุดที่เป็นหลี่ซินกับไปลู่ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นแนวเซียนเสียด้วยกันไง แต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบมาข่มกันนะ ก็คือคนละอย่างคนละอย่างนะคะ คือไปลู่ใส่ใส่ชุดที่เพิ่งแสดงจบไปอะเคราะห์สวรรค์ทันลักษ์นั่นก็เป็นชุดของเทพเซียนเช่นเดียวกัน ก็การแต่งหน้านะคะการแต่งหน้าแล้วก็อะไรก็เข้ากับ character ของไปลู่ ซึ่งไปลู่นั้นต้องแสดง scene อารมณ์ประมาณว่าเกลียดเกลียดหลัว เกลียดเจิ้งซุนซีที่เล่นบทนั้นไปนะคะ จบไปแล้วเรื่องนั้น ส่วนหลี่ซินในเรื่องนี้เนี่ยน่าจะต้องดูเย็นช้ากว่านะคะ แล้วก็การแต่งหน้าแล้วก็ทรงผมมีความเขาเรียกว่าบางฉากก็จะมีถ้าถ้าเต็มยศอะมีความซับซ้อนมากกว่า เพราะเห็นละเป็นทรงที่ก้าวขึ้นไปก้อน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 เลย แล้วก็ปล่อยผมด้วย มีทั้งก้อนมีทั้งปล่อยนะคะ แต่ว่าไอ้ผมในตอนที่ใช้ในฉากปกติก็จะเป็นผมในลักษณะของเทพธิดาแบบธรรมดาธรรมดาคือปล่อยซะส่วนใหญ่นั่นเองค่ะกระแสภาพที่ออกมานะคะของคุณหลี่ซินจากเรื่องนี้ก็ได้กระแสจากชาวเน็ตดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างภาพที่เธออ่านบทอย่างจริงจัง แล้วก็ภาพที่เธอซ้อมกระบี่นะคะ แบบเออกวัดแกว่งกระบี่อะไรเงี้ยก็ได้รับคำชื่นชมในแง่บวกวิพากษ์วิจารณ์แง่บวกนะคะ อยู่บนแพลตฟอร์มเว่ยป๋อเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนนะคะ หน้าตาต้องคือบทเนี้ยของเธอต้องเย็นชา ต้องเย็นชานะคะ พวกเทพธิดานางฟ้าสายเต่าเทพเซียนเนี่ยจะต้องไม่ค่อยยิ้มไง จะต้องเย็นชาเอาไว้นะคะ ชื่อของนางเอกในเรื่องก็คือเหมียวเหยียนค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าบทนั้นก็ต้องเป็นบทที่เขียนขึ้นมาใหม่เยอะเหมือนกัน เพราะว่าในส่วนต้นฉบับนั้นส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ชายอ่ะก็คือพระเอกนั้นเป็นตัวเดินเรื่องสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มี part ของแบบผู้หญิงอ่ะนิดๆหน่อยๆเองนะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องดูการพัฒนาที่การการเขียนบทละครแล้วกันนะคะ มันต้องเขียนให้มาให้มีความแบบเออ balance เท่าเทียมกันนั่นแหละแอดหวานคิดว่าเพราะว่าได้หลี่ซินมาเล่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งจริงหลี่ซินเธอก็ไม่ไม่ได้แบบเออเรื่องมากอะไรเอาจริงๆนะ เธอเล่นเรื่องไหนก็บางเรื่องก็บทไม่เด่นบทนิดเดียวเธอก็เล่นเหมือนกันก็อยู่ที่ทีมงานเนาะแต่ว่าเรื่องนี้แอดหวานเชื่อว่าบทน่าจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ มาที่พระเอกบ้างค่ะดีแลนหวังนะคะเขารับบทเป็นซ่งเฉียนจีค่ะบทนี้นะคะพระเอกของเรื่องค่ะบอกได้เลยเห็นในหลายๆฉากแล้วนะคะมีฉากที่ปีนน่าจะเป็นปีนหน้าผาแหละแต่ว่ามันหน้าผาจีนเขาก็มีการทำเป็นพื้นเขียวอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็มีเหมือนการไต่เขาขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะก็ดูแล้วดีโอ้ยหน้าออร่าโคตรๆเลยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะลักษณะก็ต้องเป็นผู้ที่ซ่อนเร้นพลังเอาไว้ข้างในก่อนนะคะมีอำนาจเหนือกว่าแล้วก็แน่นอนจิตใจมีความมั่นคงแต่ว่าเอ่อตามต้นฉบับแล้วตอนที่ได้แบบเออเกิดใหม่หรืออะไรเงี้ยเบื่อนะคะเบื่อการบำเพ็ญก็พยายามใช้ชีวิตแบบชิลๆเฉยๆแต่ว่าโชคชะตาเนาะก็ทำให้ต้อง <laughs> ต้องแบบได้ฝึกจนต้องได้พลังอ่ะเพื่อนๆต้องต้องเบ่งพลังได้เยอะๆนั่นมันเป็นโชคชะตาของเขานั่นเองค่ะแล้วก็แน่นอนเขากลับมามีพลังเยอะๆก็เพื่อที่จะช่วยใต้ล่าให้มีความสงบนั่นเองนะคะแอดหวานก็ว่าเป็นการดีเนาะเวลาที่เขาเปิดกองเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีภาพออกมาจากกองถ่ายบ้างเราจะได้เห็นถึงบรรยากาศนะแล้วก็เรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวโดยเฉพาะคู่ของพระเอกนางเอกนะคะซึ่งมีประเด็นในช่วงก่อนเปิดกล้องประมาณอย่างเงี้ยอย่างคู่นี้ก็เช่นอายุแตกต่างกันเยอะแล้วมันจะแบบดูยังไงนางเอกจะดูแก่ไปหรือเปล่าเวลาเข้าฉากด้วยกันก็ไม่แก่เพื่อนๆดูได้เลยนะคะก็คือคุณหลี่ซินก็ดูสาวมากนะคะอย่าไปดูที่ตัวเลขสิเพื่อนๆดูที่สิ่งที่เราเห็นกับตาเนี่ยดูดูหนังดูดูเนื้อแท้ดูหนังแท้ๆที่เราเห็นจากภาพดีกว่านะคะไปที่นักแสดงสมทบบ้างนะคะแอดวานก็ต้องเน้นที่คุณจางหยาดฉินนั่นแหละค่ะก็เชียร์เธอสุดฤทธิ์เช่นเดียวกันนะคะเธอมาเล่นเป็นนางรองในเรื่องนี้นั่นเองค่ะตอนนี้มีผลงานอยู่นะแต่เล่นค่อนข้างโกงนิดนึงในเรื่องงามบุปผาสกุณาซีซั่นที่สองนะคะทีนี้ชุดที่เราเห็นเนี่ยชุดสีม่วงนะคะชุดสีม่วงจะเป็นชุดที่หน้าตายังไม่เสียโฉมนั่นเองก็สะท้อนความงามแบบคลาสสิกแล้วก็แววตาที่แฝงไว้ด้วยความเมตตานะคะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งก็คือลักษณะที่เป็นตัวละครที่ในฉากที่เสียโฉมแล้วซึ่งก็ดูแล้วดวงตาน่าสงสารมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นฉากนี้ก็น่าจะถ่ายได้อย่างประทับใจสุดๆเลยค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะความคือคุณจางหยาฉินเนี่ยก็เป็นอีกนักแสดงหนึ่งที่ ที่แบบแสดงดีโดยเฉพาะฉากอารมณ์อะเพื่อนๆเธอเธอแสดงแบบทำให้เราน้ำตาเอ่อได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเธอรอดูได้เลย แอดวานคิดว่าในในอนาคตเนี่ยคุณจางหยาชินเองก็เป็นนางเอกอีกท่านหนึ่ง ซึ่งน่าจะแบบถ้าได้รับโอกาสที่ได้บทละครดีๆนะคะ ก็คงจะแบบปังปุริเย่ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ดาราสนับสนุนนะคะ อีกท่านหนึ่งซึ่งต้องจับตามองนั่นก็คือทางด้านของโจอี้หรูนะคะ ก็หน้าตาดีงามมากเลยนะคะ มาเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ขอให้ในอนาคตมีผลงานมากๆขึ้นนะคะ เธอนั้นสวยแบบสะดุดตานะ ภายใต้ภายใต้กล้องยังมีความรู้สึกว่าตัวจริงจะสวยกว่านี้หรือว่าหรือว่าเป็นดาราที่ขึ้นกล้อง เพราะว่าเวลาออกกล้องแล้วรู้สึกว่าออร่าดีมากๆเลยค่ะเอาละค่ะ ก็ถึงแม้ว่าต้องเน้นอีกทีนะคะ ต้นฉบับในนวนิยายของเรื่องนี้มันจะเน้นนะคะ เรื่องราวของซ่งเฉียนจี้ หรือว่าพระเอกของพวกเราเป็นหลัก แต่ว่าอย่างไรก็ตามในบทละครเนาะเขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราก็รอดูแล้วกันเรื่องนี้นะคะ บทของพระเอกมีความซับซ้อนมากก็ต้องมาดูความสามารถของดีแลนหวังนะคะ ว่าจะทำให้พวกเราแบบอินไปได้หรือเปล่านะคะ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้แหละเนาะ เพราะว่าอย่างไรก็ตามเรื่องต้าเฟิงก็สนุกมากเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ไปดูก็อย่าลืมดูกันนะคะสำหรับผลงานของดีแลนหวังล่าสุดที่ผ่านมาในจีนคอสตูมโบราณนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เรื่องนี้พวกเราคงจะได้ดูกันในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ